สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวผัดกุ้งครับข้าวผัดหอมๆกุ้งตัวโตๆครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับอันดับแรกก็จะเป็นกุ้งนะครับผมก็นำไปล้างทำความสะอาดผ่าหลังไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตามด้วยหอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่เดี๋ยวเราก็จะนำไปหั่นเป็นหั่นเต๋านะครับแล้วก็ตามด้วยแครอทแครอทก็หั่นเต๋าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามด้วยกระเทียมกระเทียมผมก็ใช้ 3-4 กลีบนะครับก็นำไปสับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีไข่2ฟองนะครับตามด้วยต้นหอมแล้วก็นำไปหั่นซอยนะครับโอเคครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลยครับตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปเมื่อน้ำมันของเราเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เป็นกระเทียมลงไปได้เลยครับผัดจนกระเทียมของเราเหลืองหอมเลยครับ ต่อไปนะครับก็ตามด้วยกุ้งนะครับ ผัดจนกุ้งสุกดีเลยนะครับเพื่อนๆนี่เลย ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับหั่นเต๋าแล้วก็แครอทหั่นเต๋านะครับ ผัดจนใสแล้วก็จนได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามด้วยไข่ไก่2ฟองจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันครับ พอไข่ไก่เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับเพื่อนๆก็นำข้าวลงไปใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ไข่จนสุกจนเกินไปนะครับจะมีไข่แดงก็จะได้มีความแบบผสมกับ เม็ดข้าวด้วยนะครับก็จะทำให้ข้าวสีสวยนะครับ ปรุงรสชาติอันดับแรกนะครับก็ใส่เป็นซอสหอยลงไปตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยครับ ซอสปรุงรสผงชูผงปรุงนะครับใครอยากใส่สามารถใส่ได้เลยจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่เลยนะฮะกลิ่นหอมมากๆครับเพื่อนๆผัดจนทุกอย่างเข้าที่แล้วก็ลงตัวนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็โรยด้วยต้นหอมซอยนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็ได้แล้วนะครับสำหรับเมนูข้าวผัดกุ้งตัวโตๆนะครับ ข้าวผัดหอมๆของเรานะครับก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้ทำได้ไม่ยากครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ